จีนกำลังเร่งการพัฒนาตลาดเทอร์มินอล AI ให้เร็วยิ่งขึ้น และสร้างกำลังขับเคลื่อนใหม่ให้กับการพัฒนาเศรษฐกิจ ผลิตภัณฑ์เทอร์มินอล AI นั้นรวมถึงเครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่อัจฉริยะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ รถยนต์อัจฉริยะ และหุ่นยนต์อัจฉริยะเป็นต้น บริษัท IDC ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยตลาดสากลคาดการณ์ว่า ปี 2025 ตลาดเทอร์มินอล AI ของจีนจะมียอดมูลค่าเพิ่มมากขึ้น 4% เครื่องอุปกรณ์ AI จะขยายตัวมากขึ้น 20% จีนมีความเหนือกว่าใน 2 ด้านได้แก่ ระบบการผลิตและตลาดขนาดใหญ่พิเศษ เครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่และคอมพิวเตอร์อัจฉริยะในฐานะสำคัญของแอปพลิเคชัน AI นั้น เป็นจุดสำคัญของการพัฒนาเทอร์มินอลอัจฉริยะรุ่นใหม่ จะเร่งการอัปเกรดอุตสาหกรรมการผลิตอิเล็กทรอนิกส์สารสนเทศแบบดั้งเดิม สู่ความเป็นอัจฉริยะให้เร็วยิ่งขึ้น เพิ่มกำลังขับเคลื่อนใหม่ให้กับการพัฒนาเศรษฐกิจของจีน